โตขึ้นว่ะ
พี่จริงผมปัญญาอ่อน
เอา ก็ดีอยู่แล้วพี่เมื่อกี้
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งกันมากแล้ว ทำดีทำต่อไปทำดี
เฮียเรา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 ต้องแข่งกันด้วยเว้ยแข่งแล้วต้องแข่งอีกอ่ะ
ลองไปเรื่อยๆพี่เดี๋ยว
เออ แต่ว่าทุกคนแม่งเก่งกันอยู่แล้วอะตรงเนี้ย
เอาให้แข่งเหมือนหัว
หัวอะไรอะ
หัวไง หัวอะไรอะ
ไล่อะป่ะ
หัวหัวเข่าหัวเข่า
ไป
เขาพร้อมแล้ว
เหมือนเดิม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 ชนตรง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 
รอชุบเดี๋ยวรอชุบไม้เปิดเลยพี่ไม้เปิดเลย
มา มา วิ่งไปทันเพื่อนวิ่งไปทัน
ไปไป
สวยสวยสวยเจสวยน้อง
ตรงกลางเลย
สวยสวยเจไอ้เหี้ยเจเก็บสามสวยจัดสวยจัดเล่นไปน้องคือแล้ว
กันไหนกันไหนกันไหน
ผมเล่นได้
คนนึงพี่ขอคนนึงขอคนนึง
ชุบไปน้องสวยคิเตียนกูตาย
ไอ้ตีดัดเด้งศพหน่อยเนี่ย
ตายตายตาย
เล่นดีหมดเลยยกเว้นกู
อยู่ชุบอยู่ไม้ไปเล่นเลยไม้ไปเล่นเลยไม้ไปเล่นเลย
กลางไฟเขาชุบเยอะมากกลางไฟเขาชุบเยอะมากพี่กลางไฟชุบเยอะมาก
ไม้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 ไปเล่นเลย
ชุบไปแล้วชุบไปแล้วนะชุบไปแล้วนะ
เอ้า
ชุบวิ่ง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 
พี่สองไม่เกิดพี่สองไม่เกิดพี่สอง
อุ้มศพออกมากากทางฝั่งขวา XD อุ้มศพออกมากาก
เฮ้ยข้างบนไม่ต้องตามข้างบนไม่ต้องตามอยู่
เฮ้ยบอกบอกเพื่อนอุ้มศพมาฝั่งขวาเขาเล่นอยู่ซ้าย
กักศพกักศพ
เอาศพกลับบ้านให้หมด งอศพเขากลับบ้านให้หมด
สวยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสวย ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งเรียนรู้กันไวจัดอ่ะไอ้เหี้ยเรา
เจโคตรคมอ่ะพี่พี่เจคม
เอ้ยเหี้ยเจเปิดโคตรสวยอ่ะ
เอาเอาพอแล้วพอแล้ว
เอาไว้ยี่สิบ
ลอยแล้วไอ้เหี้ยนี่รวยลอยแล้ว
ได้ครับได้ครับ
ไม่มันไม่ได้พีหรอกมัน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 วางแผนมันวางแผน ทำไงเดี๋ยววะเหี้ยมันเก่งเกินไปแล้วอ่ะ แต่แม่งเรียนรู้เรียนรู้กันไปชิบหายเลยอะเราอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ แต่แต่อีกเรื่องหนึ่งคืออยากอยากอยากจะเพิ่มให้เพิ่มตรงนี้หน่อยนะครับ ทุกคนเลยอยากจะให้แบบ สื่อสารกันมากๆ สื่อสารกันเอาเอาเฉพาะที่มีประโยชน์นะในไฟอ่ะ สื่อสารกันเยอะๆหน่อยเห็นมาเล่นเงียบๆกัน
พี่ถามพี่ซอเขาว่าเราไม่มีประโยชน์อ่ะพี่
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้าเฮียจีอีกแล้ววะไอ้เหี้ยไม่แม่ง โอ้
ถ้าใครหนึ่งหนึ่งอ่ะแบบเห็นเพื่อนหนึ่งหนึ่งอ่ะให้รีบทิ้งแล้วก็ไปช่วยเพื่อนถ้าเกิดเรียกแบบเราหนึ่งหนึ่งอยู่เรียกเพื่อนมาช่วยก็ต้องมามาช่วยเพื่อนเข้าใจไหมเหมือนย่าเหมือนย่าเรียกเมื่อกี้ชาลีก็มาช่วยก็ดีทำดีแล้ว
ไม่จากที่ดูอ่ะ skill ปิดตัวชุบเราโหดมากโหดกว่าเขาเยอะ ตรงนี้เราเราเป็นต่อกว่าเยอะพยายามมองหาตัวชุบอะมีดอะ ไล่ทิมเลย ตัวชุบอะปิดปิดให้คม
ที่ซ้อมอยู่ข้างๆนี่ใช่พวกเราอ่ะพี่
พวกเราพวกเราพวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สลับลงบ้างแล้วนะเดี๋ยวกัน
ไม่น่าน่าจะคนนอกสล็อตน้อง
ใช่ที่
ไม่ใช่คนนอกสล็อต
โอเค ตาย
ที่ได้ฆ่ากี่คนไม่ได้ฆ่าใครเลยไอ้เหี้ยแม่งเก่งกันจัดอะแย่งผมไปหมดเลยอะ มันน่าจะพอมานะมา
อ่าน้องพร้อมแล้ว
ไปเดี๋ยวปะ วิ่งกระโดดเอาเก็บ energy ไว้ กระโดดเอากระโดดเอากระโดดเยอะ
มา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 ไม้เปิดไม้เปิดรอรอชุบด้วยที่เหลือ
ชนตรงไปเลยชนตรงไปเลย ไม่ไหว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 หรอกมันไม่ไหว
เยี่ยมดีวะ
กันด้วยกันด้วยแม่กูตายอีกแล้ว เย็ดแม่กูตายอีกแล้วเย็ดแม่กูตายอีกแล้วสวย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  อย่าเล่นหนึ่งหนึ่ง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 ดิเฮ้ย นอนอีกอะไอ้เหี้ยแม่งกูเล่นกากจังวะ อย่าอย่าเล่นหนึ่งหนึ่งดิอย่าอย่าเล่นหนึ่งหนึ่ง นั่น
พี่ยาพี่ยามามาพี่ยามาคู่ผมพี่ยาพี่ยาชุบได้พี่ยา
ๆมาดิมาดิเอาเล่นเลยเล่นเลย เล่นไปพี่ชุบนะ มันชุบไม่ได้ซอเด้งศพหน่อย
ไปพี่
สวยสวยสวยเข้าไปเล่นในไฟเลย
อย่าอย่าพยายามอย่าเล่นหนึ่งหนึ่งพยายามอย่าเล่นหนึ่งหนึ่งพยายามฉกศพแล้ววิ่งหนีออกไปเลยอย่าเล่นหนึ่งหนึ่งไม่เอา
เข้าไปเลย มันอุ้มไม่ติดมันอุ้มไม่ติดกูอุ้มไม่ได้ เขาอุ้มไม่ได้ครับเธอ
ไอ้เหี้ย
กูอุ้มไม่ได้
มีเล่นสองหนึ่งพอ
จริงๆจริงๆไม่ต้องมีกูก็ได้นะไม่ต้องมีกูก็ได้ไอ้เหี้ยขนาดกูฟรีขนาดเนี้ย
กลับมาพร้อมกัน
ไม่สู้กูไม่สู้
ไม่เล่นหรอก
เอากูกลับไปด้วย